บ้านสไตล์นอร์ดิก ขนาด 3 เมตรคูณ 5 เมตร มาพร้อมกับระเบียงขนาด 3 เมตรคูณ 3.5 เมตร ผนังทำจากสมาร์ทบอร์ดลายเซาะร่อง ทาด้วยสี TOA รหัส AG 2004 ตัดขอบด้วยสีขาว หน้าต่างเป็นอลูมิเนียมลายตารางสีขาว กระจกเป็นสีเขียวใส ตัวบ้านยกสูงจากพื้นดิน 30 เซน ระเบียงใช้ไม้พื้นเชอร่า ทาด้วยสี TOA รหัส R292 หลังคาซิงเกิลรูฟตามสไตล์นอร์ดิก ด้านข้างเป็นห้องน้ำมีประตูสองทาง สามารถเข้าห้องน้ำจากข้างนอกและข้างในได้ ประตูบ้านทำจาก UPVC ทนแดดทนฝน พื้นทำจากวัสดุ SPC ทนแดดทนน้ำปลวกไม่กิน เพดานสูงโปร่งพร้อมด้วยไฟซาลาเปาและดาวไลท์ ตู้คอนซูเมอร์มีระบบกันดูด รอยสายไฟไว้สำหรับติดตั้งแอร์ ภายในห้องมีขนาด 3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร ห้องน้ำมีขนาด 1 เมตร 50 คูณ 1 เมตร 50 มีพัดลมระบายอากาศและสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน ด้านหน้าห้องน้ำมีระเบียงขนาด 1 เมตร 50 คูณ 1 เมตร 50 พร้อมม้านั่ง สนใจติดต่อสอบถามได้ที่บ้านน็อคดาวน์ Easy Home อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์